ครับผม สาธิตไอ้เครื่องทำน้ำแข็งใสนะครับ อันดับแรกก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อย ไหนเตรียมน้ำแข็งมา อยู่ไหนน้ำแข็ง นี่ครับน้ำแข็งก้อน เตรียมมา เสร็จแล้วใส่เข้าไปในนี้
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ เอาเปิดสวิตช์ โอเค กดแรงๆ ชอบไปชูเลย มาซีดีวะ กระตากเขาเชื้อมันจะ เลยเลยเหรอ ช่วยเราโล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  เอาใส่เข้าไป เอากดเข้าไป ชอบไม่ชู เออ เลยเลยอ่ะ เอายกขึ้น มันจะมีสวิตช์ตัดต่อนะครับ เวลายกก้านตัวนี้ขึ้นนะครับ สวิตช์ก็จะตัด แล้วก็เวลากดลงนะครับ ตรงนี้มันจะมีสวิตช์ตัดต่ออยู่นะครับ ด้านข้างตัวดำๆ นี่ไหนน้ำแข็งไหนดูดิ ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีใช้เครื่องทำน้ำแข็งใสนะครับ